ใครบอกว่าฟ้าจะลายทุกวันพรุ่งนี้ต้องเลิกรา ใครบอกว่าเธอจะตายถ้าร้องไห้ก็เช็ดน้ำตาใครบอกว่าต้องเดียวดายบนฟ้ามีดาวมากมายรู้ไหม ทำชีวิตให้มีความหมายและแพ้ในใจไม่ช้ามันก็จะหาย
อ้าว สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับผม ฟังเพลง intro เมื่อสักครู่เนี่ย ฟังเพลินไปหรือเปล่า เพลงใหม่เพลงใหม่เปลี่ยน intro บ้างเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มารีวิวครับ รีวิวจี้ใหม่ที่เข้ามาในอีเวนต์นี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าโหดพอสมควรเลยสำหรับอุปกรณ์เขียนแบบอันนี้นะครับ แต่เพื่อนๆคนไหนว่าไม่โหดก็ไม่เป็นไร แต่ผมมองว่าโหด ถ้าสำหรับไว้สำหรับสายแข่งนะครับ อ่ะ ก็ อุปกรณ์เขียนแบบตัวเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ เดี๋ยวครับ อ่ะ นะครับ อุปกรณ์เขียนแบบตัวเนี้ย ชื่อว่าอุปกรณ์เขียนแบบ Titanium นะครับผม เมื่อก่อสร้างสามหลังนะครับ โอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังตำแหน่งที่เรายืนนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ออกก็จะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่สำคัญของเขาครับเพื่อนๆ โอกาส แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill บังคับย้าย แล้วก็การดักจับนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการบังคับย้ายและกระดักจับสองครั้งครับผม ถึงถามผมว่าโหดไหมโหดครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป เดินกับน้อง อีโวเลวาเทียนเลยครับ ปกติ อีโวเล อีโวเลวาเทียนเนี่ยเราจะเอาไว้ตีบอส แต่วันนี้ผมไม่เอาไว้ตีบอส เดี๋ยวเราเอามันไปเดินเล่นกันครับ ไปคู่กับจี้นี่เลยครับ จู้ อืม จี้ไม่ใช่จู้ จี้เนี่ยครับ อุปกรณ์เขียนแบบ Titanium เดี๋ยวลองไปเดินเล่นกันดูสัก สามสี่ ตา ไปดูว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ ก็เข้าแผนที่ arena เลยครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จะสู้ได้ไหมหรือจะทำหรือจะพอไหวไหมก็เดี๋ยวเรามาดูครับ ส่วนจี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ มีหมัดฟ้า หมวกไล่กาแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบ Titanium นะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อีกชิ้นหนึ่งอะไรวะ ลืมแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเล่นก่อนนะครับ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เดี๋ยวค่อย อ่ะครับผม ผมเปิดก่อน อืม เจอ น้องอาชา ครับผม สิบสองเลยครับผม
สิบสอง
เฟิบ มาแล้วครับ ไปครับ เลือกเกตออกไม่ได้เลือกนะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อ่ะ เลือกมาเถาะ ผมสร้างที่เมืองสิบไว้นะครับ เอาแปนติดเลยครับผม
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อ๋ออีกจี้หนึ่งคือรองเท้าโล่ดอกครับ ไอ้รองเท้าโล่ครับ รองเท้าโล่ ลืมไปครับ รองเท้ากลับเมืองแล้วก็ได้โล่ครับผม อ่ะ เราจะได้มีโล่นะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อ่ะมา สร้างที่เมืองนี้ อ่า ติดไหมนะ อึ๊บ ไม่ติดแล้วครับผม ตอนนี้ น้องอาชาทำอะไร ก็ เดี๋ยวน้องอาชาจะทำอะไรนะ
สิบสอง
น้องอาชาถอยสิบสองครับผม มาข้างหลังผมแล้ว
สอง
ถอยเบิ้ลสองอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เท่ากับผมมีป้องกันการบังคับย้ายกับการดักจับแค่สองครั้งนะครับเพราะว่าโล่ไม่ติดนะครับ
ตาฉันแล้ว
อ้าว หายอ๋อโล่ติดหนึ่งครั้งครับผมอ่ะตอนนี้ผม ไปแล้วครับสิบสองเลยครับผม ออกสิบครับเราจ่อแค่ตรงนี้แหละครับ ปึ๋ง มา
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคครับผม ผมเรียกเลยครับกับเงาครับผม ปุ๊บ น้องอาชามาเลยครับผม ผมโล่ผมสองชั้นนะครับเท่ากับผมมีโล่สองชั้นแล้วก็ skill จากแปลนนี่ก็เป็นสี่ครั้งนะครับสำหรับป้องกันอ่ะถอยต่อเลยครับเบิ้ลสองครับผม
เย้ ตาฉันแล้ว สอง กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
ถอยหลังไปหน่อยครับจะให้น้องอาชาเป็น ไล่กาครับผม มาครับถอยสิบเอ็ดปุ๊บเรียบร้อยครับเตะครับแต่ไม่ได้เป็นไล่กาครับไปครับกลับที่เมืองฉันเลยครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างเป็นแลนด์มาร์คครับผม เรียกมาดีกว่าครับเอาเงาเรียกมาจะได้แพงๆครับดูเลยครับเป็นไงบ้างครับ น้องอาชา อ้าวเต๋าแตกด้วยนะครับเต๋าแตกนี่เป็นเป็นตอนนี้เป็น
ยอด
buff ของการ์ด
หก
อีโวเลวาเทียนอยู่นะครับผม
ตาฉันแล้ว
อ่ะน้องอาชาถอยได้หกครับเนื่องจากเต๋าแตก ครับผมผมทำไงครับ
สิบสอง
สิบสองไปเลยครับ เตะไปแล้วหนึ่งดอก แปนติดไหมแปนติดครับผมแปนติดดีมากเลยครับรองเท้าก็ติดครับอือหือคอมโบกันสุดๆ
ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค สิบสอง
ไปครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ขึ้นแท่นแล้วครับผม เรียกมาครับ
ตาฉันแล้ว
น้องอาชาไม่รอดแล้วครับผม อ้าวไม่เรียกครับไม่มีเงาตรงนั้นเอามาอีกทีอึ๊บ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แม่ประมาทพินิจ มากลับเงาตัวเองเลยครับเรียกมาครับมาแล้วครับทีนี้ เป็นไงครับ
ยอด
เรียบร้อยครับน้องอาชา
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ส่งน้องอาชากลับบ้านไปก่อนนะครับ มามาเกมต่อไปกันครับ มาดูว่า จะเจอตัวอะไรนะ ครับผม อืมเจอตัวอะไรดีนะ เจอตัวตึงอะไรดีนะไอ้ยะ ไอ้ยะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนคนที่สอง
เจอตัวตึงจริงๆครับ อือหือ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
อือหือมาครับจะสู้ได้ไม่ได้ไม่รู้ครับแต่ต้องสู้ก่อนครับ มาครับ อ่ะเราได้เปิดที่หลังครับ อีเวล อีเวลอีวูอีวินเทอร์ครับวินเทอร์ อีโววินเทอร์ครับวินเทอร์แม่ เจอตัวตึงเท่านั้นพูดผิดพูดถูกเลยครับ แม่
สิบสอง
นะครับ ของผมก็เซตประมาณนี้อ่ะคุณวินเทอร์เขาเปิดก่อนก็มาสร้างลายสี่ สร้างลายสองเรียบร้อยครับ คุณวินเทอร์ไปแล้วครับคุณวินเทอร์ไปลายสาม คุณวินเทอร์ สร้างเมืองติด
สร้างแลนด์มาร์ค
คุณวินเทอร์อุปกรณ์ครบเลยนะครับไม่ใช่ว่าไก่กาละเล่นะครับ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
ไม่รู้น้องอีโวเลวาเทียนของผมจะรอดหรือไม่รอดนะครับ มาครับ ถอยหลังสี่เลยครับ
สี่
ไปเลยครับฟึบไปหนึ่งดอกครับไล่กา
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
กันไปก่อนหนึ่งทีสร้างติดไหมจ๊ะ ตึงติดหนึ่งทีจ้า
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
นะครับทีนี้แหละครับสิบสองไปเลยครับผม ฟึบเต็มหลอด
สิบสอง
เตะไหมเตะไหมฟึบแม่
ตาฉันแล้ว
ป้องกันน่าจะหมดแล้วล่ะครับเอาละครับทีนี้แหละครับขออีกสักดอกครับถอยหลัง อึ๊บ มาแล้วครับมาแล้วครับหมดไหมไม่หมดครับผม
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอ้โหต้องกลับเมืองแล้วครับทีนี้ เพราะว่าเราต้องมีเงาไว้ก่อนนะครับเผื่อเราโดนวินเทอร์ทำร้ายเราก็จะได้มีเงาไว้กันตายได้นะครับโอ้โหตอนนี้วินเทอร์ชาร์จโล่มาแล้วครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ฟึบ วินเทอร์ถอยได้สิบเราโดนเตะครับผม
ใช้การป้องกันไหมใช้การป้องกัน
<laughs> ป้องกันไม่ออกโดนเตะเลยทะลุโอ
ไม่นะ
เคครับกู้ไปครับกู้ครับ
สอง
เบิ้ลสองไปหนึ่งทีครับ ฟึบทำลายโล่ไปหนึ่งดอกครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
<coughs> ตกเมืองตัวเองชาร์จโล่นะครับแล้วผมก็เรียกเงาครับผมมาอ้าววินเทอร์มาแล้วครับ โล่หมดนะครับ
เจ๋งอ่ะ ตาฉันแล้ว
ไม่มีตัดนังนะฮะ
สี่
เบิ้ลสี่ครับผมจะขึ้นแท่นครับจะเรียกน้องวินเทอร์มา
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มาครับน้องวินเทอร์ เป็นไงบ้างครับ
ตาฉันแล้ว
ขายเมืองครับ อ๋อโอเคครับผมทีนี้แหละครับวินเทอร์ก็วินเทอร์นะครับ ไปแล้วครับขึ้นแท่นครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มาเรามาเรียกวินเทอร์กันวินเทอร์มานี่
ยอด
สวัสดี bye bye
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไปแล้วครับน้องวินเทอร์ไปอีกหนึ่งตัวแล้วครับแม่ใช้ได้ใช้ได้ ไม่เลวไม่ร้ายใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มาต่อที่เกมที่สาม จะเจอตัวอะไรนะ จะเจอตัวอะไรนี่นะตึงหรือเปล่า ตึงหรือเปล่า ครีโอพัตตาครับไม่ตึงครับพอได้พอได้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
พอได้พอได้
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ตัวนี้ไม่น่ายากสำหรับ อีโวเลวาเทียนนะครับเพราะว่า
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เอ่อจี้น้องเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็เดี๋ยวก็ เล่นเล่นไปชิวๆแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้เช้าอยู่
สิบสอง
ยังไม่ได้ดื่มกาแฟเลยครับเดี๋ยวดื่มกาแฟไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยแล้วกันครับผม เดี๋ยวดื่มกาแฟเผื่อนะครับ อือหือ
สาม
เยี่ยมเลยครับ อือหือตามแล้วครับตาผมบ้างแล้วครับสิบสองเลยครับ ฟึบ
สิบสอง
ไปยืนข้างหลัง เพื่อจะสร้างแลนด์มาร์ค
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
แปนไม่ติดครับผมสองหน้าเลยครับ
สอง
โอเคครับ นี่เรียบร้อยครับเสกเป็นเงาแปนติดไหมเอ่ยบวกสิบห้าไปแล้วน่าจะติดแล้วครับทีนี้มา
สร้างแลนด์มาร์ค
กลับเมืองครับผม มีเงาแล้วครับสองเงา
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไปครับ
เจ็ด กรุณาเลือกกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เจ็ดครับผม เรียกมาครับ เอาไงดีครับ น้องเขาจะสู้หรือเปล่านะครับ
เจ๋งอ่ะ
อืมน้องเขาไม่น้องเขาสู้นะครับโอเคครับไม่เป็นไรครับผมดื่มกาแฟรออีกทีนึงครับ
สี่ ตาฉันแล้ว
สิบสองหน้าครับ
สิบสอง
ฟึบ อือหือ
ตาฉันแล้ว
อีกทีนึงครับ ดูเลยครับสิบหลังเป็นไงบ้างครับอึ๊บ ไปแล้วครับ ฟึบ มาเรียบร้อยครับไม่น่ารอดแล้วครับทีนี้
เจ๋งอ่ะ
ฮ่าโหย ยังสู้สุดใจครับแม่
ตาฉันแล้ว
อ่ะขออีกทีครับ
สี่
เรียกอีกทีครับผม มา จบนะครับน่าจะจบแล้วครับเอาไงครับ
ยอด
โอเคครับบ๊ายบายครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ขอโทษด้วยนะครับ พอดีจี้น้องอาจจะน้อยไปหน่อยครับมันก็เลยสู้ยาก มาเรามาหาตัวตึงตัวต่อไปกันดีกว่าครับ จะตึงไหมนะ ตัวตึงตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรดีนะ เกมนี้คงเป็นเกมสุดท้ายนะครับที่เรามาลองจี้อันนี้ให้ดูกันนะครับก็คงไม่มีอะไรมากเดี๋ยวจบเกมนี้ก็บายบายกันเนาะเอาแค่เกมนี้เกมสุดท้ายเนาะโอ้โห เกมสุดท้ายครับไกอา costume ครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
ตึงเลยครับมาต
ทอึยลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
งแค่ไหนก็ไม่เป็นไรครับใจมันสู้ มาครับ เซตครบด้วยนะครับไม่ใช่เซตไก่นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับน้องไกอาไม่ได้ที่ต้องเรียกคุณไกอาสวัสดีครับคุณไกอาผมเปิดก่อนนะครับผมเปิดสิบ
สิบ ตาฉันแล้ว
ไม่ติดครับแลนด์มาร์คเบิร์นสองไปหนึ่งที ตึง
สอง
โอเคครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ผมอยากได้แลนอยากได้แลนด์มาร์กก่อนจะได้มี
ตาฉันแล้ว
อ้าวโหไม่ติดด้วยครับ จะได้มีเงานะครับ จะได้มีโล่ทอยขึ้นแท่นอยู่ครับ
เก้า
มาเอาเมืองนะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
จะได้มีหนึ่งเงาแล้วก็โล่นะครับ ต้องมีทั้งโล่ทั้งเงานะครับกันตายไว้ก่อนครับกลับเมืองครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
อันแน่
สร้างแลนด์มาร์ค
เกรียนด้วยครับพี่ พี่พี่แกครับผมผมไม่ได้ดึงเกรดเลยครับ ผมก็ทอยตามนั่นแหละครับ
สี่
ได้ทอยแค่นั้นเองครับพี่ ขอโทษพี่ด้วยนะครับ พี่แก โอ้โห โหพี่แกก็ดูดผมซะแล้ว ผมจะทำไงล่ะเนี่ยพี่
ใช้การ์ดป้องกันนะ
มาด้วยครับพี่ทะลุ โอ้โหโชคดีครับพี่ หมัดฟ้าออกไม่ติดผลึกพี่
ไม่นะ
อือหือ เกือบงามไส้แล้วครับพี่
สิบ
อ่ะพี่พี่แกครับ พี่พี่ติดหิมะครับพี่ แต่ผมพอดีไม่มีตัดครับ ไม่เป็นไรครับพี่ อ่าขอโทษครับพี่ อ้าวพี่แกอาครับ พี่เร่งผมไม่ใช่เหรอครับ พี่เดินสิพี่ พี่ถอยขึ้นแท่นครับพี่อ่ะถอยขึ้นแท่นพี่ง่ายๆพี่ จะได้มาเอาป้องกันสีครับ อ่าใช่ครับพี่ ครับผมทำถูกแล้วครับ ครับครับ เห็นพี่เร่งผมผมก็เลยช่วยบอกขอโทษด้วยนะครับผม ผมไม่ได้ดึงเกตด้วยนะครับพี่อ้าวพี่มาสิครับพี่ โอ้พี่ โอเคครับพี่ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฉันแล้ว
ขอโทษนะครับพี่ ผมก็คงต้อง มันสองไปแล้วครับพี่ออกสี่ครับพี่
สี่
โอเคครับ ปิดไหมครับ อ่า แปลนผมติดครับพี่ได้หนึ่งโล่ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคครับ อืม ผมคงต้องเรียกมาหนึ่งตกมาเมืองชาร์จนะครับ
ตาฉันแล้ว
เอาละครับพี่ ผมขออนุญาตพี่สาสิบสองหลังนะครับ
สิบสอง
โอเคครับ ดูดิครับว่าแทนซีแทนสี่พี่จะหายไหมครับ โอเคพี่ ออกสองอย่างก็แทนสี่พี่ก็เหลือสองนะครับผม นะครับผม ครับผมโอเคครับพี่
สร้างแลนด์มาร์ค
ขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับเงาอีกสักทีครับพี่
ตาฉันแล้ว
เผื่อแท่นสี่แท่นเหลือหนึ่งครับพี่ ถ้าผมถอยหลังได้นะครับพี่ ถอยหลังเจ็ดนะครับพี่ แท่นพี่จะหายนะครับ หายไหมครับพี่ ฝึบแท่นพี่หายแล้วครับ เหลือแต่หมวกพี่แล้วนะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ผมจะไปเรียกเงาครับ เรียกครับพี่ เรียกมา มาไกลๆพี่หน่อยแล้วกัน ปึ๊บ แหม่ไม่มาครับพี่ อืม เอาไปแท่นนี้ อ้าวตายหาไม่มีเงาลืม ขอโทษครับ เอาไม่เป็นไรครับพี่ ติดน้ำแข็งหน่อยนะครับ มีน้ำแข็งนิดนึง พี่ พี่เดินครับ พี่เดินเลยครับ พี่เดินสิครับพี่ พี่
สิบสอง
อ๋อโอเคครับครับครับ ขอโทษครับ ผมไปเร่งพี่ขอโทษครับ โอเคครับ พี่ติดน้ำแข็งครับ ติดหนึ่งดอกครับพี่ อ่ะ อันนี้พี่ไม่มีแล้วนะครับ พี่ต้องจ่ายตังค์หน่อยหนึ่งครับ ขอให้ผมมีตังค์มีกินมีใช้นิดนึงก็ได้ครับ
ยอด
โอเคครับพี่ พอมีตังค์เล่นแล้วครับ โอเคครับ ครับพี่ พี่ทอยต่อเลยครับ ขึ้นแท่นพี่ขึ้นแท่น พี่ขึ้นแท่นครับ พี่ขึ้นแท่น ครับผม ครับ โอเคครับ พี่สวยครับ พี่มาเอาป้องกันสี่ครับ ป้องกันสี่ครับพี่ โอเคครับพี่ ดูดผมอีกหนึ่งดอกครับ โอเคครับ มาแล้วครับ รองเท้าโล่ผมออกครับพี่ อ่า โอเคครับ ผมพูดกับพี่สุภาพเลยนะครับเนี่ย มาครับพี่ ต่อเลยพี่ ต่อต่อพี่ แม่ ดูดครับพี่เรียบร้อยครับพี่ โอเคครับผมมีป้องกันบังคับ skill เคลื่อนย้ายในหมวก
สร้างแลนด์มาร์ค
ไลกาหนึ่งครั้งครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ออกนะครับโอเคครับพี่จะดูดผมอีกแล้วเหรอครับ พี่พี่ไม่สงสารผมบ้างเลย โอ้ยป้องกันออกครับพี่ ป้องกันจากแปนนะครับโหดไม่โหดดูเอาเลยครับตอนนี้แหละครับพี่ผมขอพี่บ้างครับสิบสองถอยหลังครับพี่
สิบสอง
พึบ มาครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห ได้มาทีเดียวครับได้จากหมัดฟ้าไม่ได้ไล่จากไล่กลับมาอีกทีนึงครับขอสิบสองหน้าอีกทีครับ
สิบสอง
เผื่อท่านพี่จะเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งหรืออาจจะไม่เหลือเลยครับพี่เพราะว่าผมยังมีเงาโอ้โหแม่เสียใจจริงครับเหลือหนึ่งเพราะเรียกเงาไม่มีผลครับมาผมต้องถอยถอยหลังเจ็ดครับใช้เพชรซื้อเลยครับ
ตาฉันแล้ว
เจ็ด งามหยาบแล้วครับออกห้า ห้าก็ไปครับ อืมแปนติดไหมครับแปนไม่ติดครับ เอาแล้วครับผมอ้าวพี่แกทอยได้สามครับผม กลับมาครับดูดผมแน่เลยครับ บังคับผมเคลื่อนย้าย โล่ผมออกครับพี่ เอาไงครับพี่
ใช้การป้องกันไหม
พี่ดูดผมแล้ว
ไม่นะ
ผม มีเงินพี่ พี่จะทำอะไรผม
สร้างแลนด์มาร์ค
พี่กับ เอาพี่แกอา พี่เห็นอะไรป่ะพี่ งานหยาบพี่แล้วครับแทนสี่พี่ไม่ขึ้น
ฉันแล้ว
ผมสาดแล้วครับพี่สิบสอง
สิบสอง
มาครับพี่โล่สองทีพี่จะเอาอยู่ไหมครับอือหือ เหลือหนึ่งโล่ครับพี่โอเคครับพี่ ผมกลับเงาครับพี่
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมกลับเงาครับ
ตาฉันแล้ว
เอาแล้วครับพี่โล่พี่หมดแล้วครับเหลือจะบวกอาร์คชิวพี่เหลือไหมเนี่ย ไปครับ
สิบสอง
สิบสองครับ ฟึบครับพี่
ตาฉันแล้ว
หมัดฟ้าพี่ออกครับอือหืออาร์คชิวพี่เหลือหนึ่งทีครับพี่แต่ทีนี้แหละครับพี่ ผมจะถอยหลังแล้วครับพี่ ถ้าผมถอยหลังได้เก้าเสียเพชรไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับพี่เก้าแล้วพี่มันจะมาคู่กันเลยพี่อะไรนะสักอย่างหนึ่งเลยพี่ผลักเข้าไปให้ เอาละครับพี่ผมสร้างแล้วครับพี่ไม่มีแล้วนะครับการนางฟ้าอ้าวสวัสดีครับพี่ขอบคุณนะครับขอโทษด้วยครับพี่ครับสวัสดีครับผม
ยอด ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ก่อนจากกันวันนี้ครับผมฝากเพจ LINE เกมเศรษฐีฟุ้งฟิ้งไว้ด้วยครับพอดีทางเพจเนี่ยได้ตั้งผมเป็นแอดมินนะครับให้ช่วยตอบคำถามก็ถ้ามีอะไรเพื่อนๆกดไปติดตามกดที่เพจนี้ได้เลยครับเดี๋ยวมีอะไรไปตั้งคำถามเดี๋ยวผมไปตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ